สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า It Fishes at Night นะครับ เป็นเกม เป็นเกมการตกปลาในกลางคืนนะครับ ในการ หลอนๆนะครับเนาะ ซึ่งว่า คนที่มาตกปลาเนี่ย จะเจอเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะมีทั้งน้ำสีสีเลือดนะครับ และตัวนี้อะไรไม่รู้ครับเนี่ย เอองงเลย โอเค เกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรยะระยะยาวนะครับเนาะ แต่ <laughs> อ่ะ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 เดี๋ยวพี่จะไม่ทำการเพื่อเสียเวลานะครับเนาะไปก่อนเลย แต่ไม่มีให้จอเต็มนะครับ โอเค มันเป็นวันที่ดีของฉันกำลังจะไปการตกปลา perfect โอเคบอกโอเคนะครับ ให้บอกว่ากดคลิกค้าง แต่ เครื่องผมก็ไม่ดีซะด้วย มันหมุนยากหมุนเย็น มันหมุนได้แค่เนี้ย แต่มันหมุนยาก กดคลิกซ้ายแล้วก็กด กดคลิกกับ เออกดคลิกค้างลืมลืมแล้วก็จากนั้น ให้ทำอะไร กดแท็บ อ่ากดแท็บ กดแท็บในการดูแมปอืม อืม อืมอืม อืมอืมโอเค กดตัว E เพื่อเข้า ของเรือ โอเค โอเค โอเคนะครับ อ๋อ ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ โอเค เข้าใจละ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว กดคลิกแบบนี้ให้กลับมาอย่างเงี้ยนะครับ กดคลิกอีกครั้งนะครับ กดคลิกค้างนะ โอเค perfect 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 โอเค perfect อ้าว อ้าว เฮ้ย แต่เครื่องผมมันก็มีปัญหานะครับ ในการมองเนี่ยผมอัปเดตซอฟต์แวร์ของ เอ เอ็ม ดี ครับ มันมีปัญหานะครับ คือผมก็ไม่ชอบไอตัวมีปัญหาเลย มันทำงานไม่สะดวกด้วยอะ โอเค แต่ก็ทนไว้ แต่มันยังไม่มีเครื่องใหม่ไง เพราะว่าเรื่องเรื่องเงินไม่พอ จะซื้อเครื่องใหม่ก็เรื่องเงิน ก็ไม่พอด้วย บางทีก็อยากจะได้ซื้อใหม่ก็อยากอยู่นะ อืม perfect คนอะไรมาคนเดียว อ้าว ยังไม่ได้อะไรเลย หลังจากที่เป็นหนึ่งเกิดขึ้นเดือน ไม่ ช่วงเย็น กดดับ อันนี้รู้แล้วรู้แล้ว กดเร่ง speed จาก spacebar เหรอ อ๋อ กดจัมสามารถออกจากเรือได้ อืม โอ้ย เบื่อปัญหาไอ้ตัวแรกเนี่ยแหละ เดี๋ยวมีใครครับเนี่ย เดี๋ยวได้ดิอุ้ยเดี๋ยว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 อ้าว ยังไม่ทันอะไรเลย โอเค หลังจากเกิดในที่มี เออไม่ทราบอะไรเอ่ยเขาตกปลาปกติอยู่ เขาก็ยังอยู่อ่ะ นั่นอะไร นั่นอะไร เฮ้ย เดี๋ยว กด double กด A D ไม่ควบคุมไม่ได้ What the ไม่มีคน ไม่มีคน หายไปไหน เอ๊ะอุ้ยโอ้ ตกใจอีกแล้ว เป็นการตกปลาไหน โอเค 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 จังหวะนี้ต้องรีบนะครับ โอเค อันนี้เป็น อันนี้เป็น safe เนาะ โอเค perfect ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าการุณาเร่งเร่งเสียงเบาๆด้วยนะครับ ถ้าหากตกใจนะครับ
อืม
เออเจเบ็ดนั่นแสงใช่ไหมอ๋อเลยวิอย่างนะครับ ว่าอย่าให้เห็นรู้ตัวนะครับ มันมันส่อง มันส่องอยู่ ขอบอกไว้ก่อน อันไหนที่เป็นตกปลา อันไหนที่เป็นปลานะ ระวังนะครับ ระวังนะครับ อันไหนที่เป็นตกปลานะครับ อย่าจับผิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้พี่ก็กังวลอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว เบื่อมันตรงแหลกเครื่องผมมันมีปัญหา อันไหนแล้วเนี่ย เอ่อ ทุกคนนะครับ อย่าจังหวะ อะไร อะไรขอยัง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  โอ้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 เจบิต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  เจบิตห้ามเห็นห้ามเห็นห้ามเห็นไม่ได้ ห้ามเห็นไม่ได้ไม่ได้ อย่าจับอันผิดนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะรู้ตัวมาเห็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันจะตามมาตายแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  สาบานไม่เอานะ เดี๋ยวผมเบาเสียงตัวเองก่อน โอเค ผมไม่รู้ว่าเป็นอันไหน ถ้าจับผิดซวยเลยนะ เดี๋ยว แต่ไม่เห็นตัวกลมๆอะไรเลยอะ และ <laughs> เอ้ย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเบาเสียงไว้นะครับ ป้องกันผมเป็นกลัวจับสแกนนะครับ จับสแกนนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่า ใช่ปลานี้ไหม พี่ก็ไม่ทราบ โปรดกรุณาอย่าใช้จับปลาผิดนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆก่อนนะครับ อันไหนที่ เออเออ คนที่สองเนี่ย ไปตรงอื่นได้ไหม ไปตรงอื่นได้ไหม เสียวแทน โอเค ว้ายกลัวจะตกปลาผิดเนี่ยแหละ มันมันยังไม่เห็น มันยังไม่เห็น ทุกคนนะครับ เตรียมใจตกจำสแกนได้เลยนะครับ เดี๋ยว ยังไม่มา มันอยู่ห่างไกล โอ้ย เสียว เสียว โอ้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  เจเบตนั่นไง ผมบอกไปแล้วใช่ไหม มันแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม run run โอ้ยไม่น่าเลย มัน มัน มันอย่างนี้ก็ได้หรอ โอเค โอเค แล้ว ระวังนะครับ อย่าตกปลาผิดห้ามซ้ำนะครับ ไอ้อันนั้นหิน อันนั้นหิน ผมผมไม่รู้ว่ามันมันโตเป็นปลาไหนก็งงอยู่อ่ะ หาอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่เจอ แต่ไปหาอะไรที่ อืม โปรดจำไว้นะครับ อย่าใช้ตกปลาผิดนะครับ ลองดูจังหวะดีๆนะครับ ไม่งั้น jump scare มันหลอกง่ายๆ หวังว่าพวกคนโดน jump scare มาหลายครั้งละเออ what is this โอ้โห นี่เหรอเอ๊ะ <laughs> หวัดดี ตัวอะไรไม่รู้ช่างเถอะ ตอนนี้ผมยังไม่มีเครื่องใหม่นะครับ ก็ ต้องรอไปก่อน ถ้าจะมีได้เครื่องใหม่ ตอนนี้ต้องหาเงินให้ได้ก่อน โอ้ย ทำไมต้องมีแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ มีแบบ โอ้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  พี่ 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 อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ยพี่ ทำไมยังตามมาอยู่เลยเนี่ย โอเคเงียบละเงียบละ โอเคดูเหมือนว่าจะมาจากที่ไกลไม่ได้ เนาะ เดี๋ยวดูซิ ตรงไหนมีอีก พี่สาบานเลยว่า โอ้ยกังวลจริงๆเลยตรงเนี้ย เสือแทน สาบาน อย่ามาตรงนี้ ไป please get get out get get out my way get out my way สาบานอย่า ขอร้องขอร้อง อีกแล้ว ไม่ อย่า ต้องกดคลิกขวาเป็นการถูกปฏิเสธ โอ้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  เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหน มันจะมาทางนี้ไหมเนี่ย อย่านะ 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 โอเค perfect โอ้เสียวจังเลย เสียวจังเลย ไม่ได้ เดี๋ยว ใช่ไหม เดี๋ยวดูครั้งนี้มันจะใช่ไหม ตกใจแน่นอนเลย โอ้โอ อืม โอ้ยแบบเนี้ยแหละแกตบักเลย เจ็บเลยเจ็บเลย โอ้ยเกลียดตรงนี้มากเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะใช่ปลาไหมไม่ได้ปลาสักทีเลย ตายแน่นอน มันไม่มีให้เซฟอะ ตอนนี้มาอยู่ อีกฝั่ง ฝั่งกลางนะครับ เดี๋ยวลองไปอีกฝั่ง เดี๋ยวลองไปอีกฝั่งนู้นนะครับ เป็นในหินใหญ่ๆนะครับ อย่าสัตว์จอย โอ้โห มาล่อแบบนี้ตาย ในการข้ามได้ด้วย โอ้ เจอแพ้ว แน่ใจว่าอย่าให้มันมาอีกนะ ตอนนี้มาอยู่ ในการตัวหินแยกๆนะครับ โอเค เสียวแทนนะ เดี๋ยวพี่จะลองดู ทางไม่ใช่จะได้คลิกจะได้กดคลิกขวา มันไม่ใช่ครับ อย่าใช้จังหวะดูสงสัยนะครับ จะให้ดูสงสัยนะครับ ไม่ได้ปลาหรอกเชื่อ <laughs> ไม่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 อย่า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  อย่าอย่าอย่านะครับอย่านะครับ ไม่ได้ป่าสักทีหรอกอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่เอาครับ ผมไม่ชอบตัวสงสัยนะครับมันมีตัวกลมๆไหม ไม่ ไม่เอาอะ เดี๋ยวขอกำจัดตัวกบๆออกไปก่อนมันมันสำคัญอยู่นะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ปลาอยู่แล้วนะครับมัน ยังไงไม่รู้อะ จะข้ามมาอีกไหม นี่ก็ยังซ่องยังซ่อง เสียวแทน What? โอ้ยพี่คนอย่ามาแถวนี้ได้ไหม โอ้เสียวแทน
One hour later.
อันไหนที่ไม่ใช่ป่า เดี๋ยวคืนชายฝั่งได้ไหม คืนชายฝั่งได้ไหมถ้าได้ก็ perfect perfect ได้อยู่ มันไม่มาหามันไม่มาหา แหมสามารถพวกคุณสามารถเดินไปฝั่งได้อย่างอิสระยูฮู โอ้โอ้อีกแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ตรงนี้ไม่เหมาะวะ ไม่เหมาะ อุ้ย <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย ได้แต่ได้มาอย่างเดียว เดี๋ยววางที่ไกล มันก็เห็นอยู่แล้ว อ่านี่ไงเป็นการกด save Tab นะครับแล้วก็กด save ได้กด save ได้เลยครับถ้าอยากจะไปต่อนะครับ มันมันสามารถกลับไปเล่นรีใหม่ได้นะครับ ตอนเวลาตอนเมื่อตายแล้วนะครับ อ๋ออีกแล้ว ว้าว perfect แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋วได้อยู่ได้อยู่ ดูสังเกตดีๆนะครับอย่าตกปลาผิดนะครับ เฮ้ถ้ายังจะมาวนแบบนี้นะไม่ต้องได้ตกปลาฟรีๆแล้วอย่างเงี้ย ยูฮู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ อ๋อเนาะ โอเคนะครับ ทุกคนนะครับ ใจ จะมาอะไรตรงนี้แล้วเนี่ย ไป ไป ช่วยด้วย มีคนจะมาหาแคทผมครับช่วยคนช่วยด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้มันไปไกลๆก่อน โอเค ตรงนี้แหละ จะบอกนะ โอ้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  อ้า perfect Damn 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 why why อ่าได้ได้ why no แกอยากตรงไปแกจะมาอะไรตรงนี้ ตอนนี้ได้ได้สองปลาแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ ตอนนี้ตอนนี้อยู่อีกเกาะเกาะเกาะเล็ก โอเค ใช่นี้ไหม ใช่นี้ไหม โอ้โอ้ อืม ไอ้ มาในจังหวะตอนนี้ โอ้ว้าวว้าวว้าว จังหวะมันไม่เห็นครับ เอ้ย เวทจ้า โห อุ้ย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  อุ้ยอะไรอ่ะ จังหวะมันไม่มานะครับตอนนี้ โอเค โอ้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  yeah perfect ได้แล้วครับได้ปลาสามตัว และตอนนี้จะมาทำหาอะไรตรงนี้ ไป โอ้แม่มาอะไรตอนนี้ล่ะเนี่ย ไป ไปจากใส่หัวเดียวนี้เลย ตอนนี้อัดไปสามสิบนาที โอ้ เอาให้ฆ่าตายก่อนไป มันต้องไปท่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ย มันต้องไป มันต้องไปไกลๆอ่ะ มันจะไม่มาหา ไม่ถึงไกล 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 โอ้โอ้ yeah perfect ดีดีรอดอยู่ รอดอยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตรงนี้มันจะมาหาแน่นอน ยังยังยังไม่เห็น ยังไม่เห็นสามเมตรองศาสามเมตรองศา โอ้โอ อะไรเนี่ย อ๋อ ของเศษ เยี่ยม เฮ้ย กอง กอง จะเอากอง ผมว่ามันต้องเอาอะไรที่ไปใกล้กว่านี้ เดี๋ยวมีกล่องด้วย เจ๋ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ อะไรที่ไม่เห็น โอ้ อะไรเนี่ย จะเอากล่อง หีบสมบัติจะเพิ่ง เดี๋ยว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 รอให้มันไปไกลก่อน รอให้มันไปไกลก่อน โอ้แล้วจะไปเอาหีบยังไงอ่ะ อย่า ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น สามเมตรองศา สามเมตรองศา ไปไกลๆเฮ้อะ ไปไกลๆเฮ้อะ อย่าเพิ่ง สามเมตรองศา สามเมตร ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย อย่าห้ามมาตรงนี้ ออกไป เอ้ย อี อียัง โอเค perfect ตรงนี้มันไม่เหมาะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รอให้มันไปไกลก่อน รอให้มันไปไกลก่อน เห็นแน่ตายแน่เลย โอเค perfect save โอเค เป็น save นะครับ อุ้ย โอเคนะครับ เนาะ พอดีผมต้องรีบ ทำอัดนิดๆหน่อยๆนะครับ เนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย